เอ้ยเร็วขาหลังก็จะแข็งแรงด้วย
อืมขาหลังก็จะแข็งแรงด้วย ฝึกกำลังออกกำลังกายนะไม่ไม่ได้อันนี้คือกิจกรรมนี้ไม่ได้ ไม่ได้ให้เขาไม่ได้ทรมานเขานะคะเขาเรียกออกกำลังกาย
วันแรกบอก
วันแรกนะคะวันแรกของกระโป สัญญาณที่ดีนะคะ ไม่ไม่ตื่นกลัวไม่ตกใจปกตินี่ ลากวันแรกนี่น้องหมาจะแบบ ไม่ไม่นิ่งขนาดนี้นะคะ <laughs> โปนี่ สงสัยชอบชอบชอบใช้กำลัง <laughs> เอาให้เพลียไปเลยวันนี้
เอ้ยเร็วขาหลังก็จะแข็งแรงด้วย
อืมขาหลังก็จะแข็งแรงด้วย ฝึกกำลังออกกำลังกายนะไม่ไม่ได้อันนี้คือกิจกรรมนี้ไม่ได้ ไม่ได้ให้เขาไม่ได้ทรมานเขานะคะเขาเรียกออกกำลังกาย
เป็นการสลายพลังงานหน่อย
อืมเป็นการสลายพลังงานไปในตัวด้วย
ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาหลังแล้วก็กล้ามเนื้ออก
ฝึกสร้างกล้ามเนื้อขาหลังกล้ามเนื้ออกด้วย ไม่ทรมานนางแต่อย่างใด สลายพลังงานแค่ส่วนนิดหน่อยของนางเฉย <laughs> เก่งมากกระโป ไอเหรอ
ฮะ
พอยัง
ได้กี่นาที
นาทีสิบเอ็ดวิ
เอาสองนาทีสองสองจุดสองสอง
อ่ะสองนาทีโอเค มาเร็ว
ปกติวันแรกจะตื่นกลัวแต่
อืมปกติวันแรกจะตื่นกลัว
กระโปไม่ตื่นเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาฝึกคำสั่งมาแล้ว
อืม
ตรงนี้ เร็ว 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 มา ไม่ไม่ไม่มานี่ มา มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ดึงมา
สลายไขมันนะคะ ออกสักนิดก็ยังดี เดี๋ยวกินกินกินอย่างเดียวไม่ได้ออกกำลังกายเดี๋ยว เดี๋ยวอ้วนกลมเดี๋ยวไม่มีสัดส่วนต้องมีกล้ามเนื้อสักหน่อย โอเคค่ะ